ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดจวนจัดงานวันรวมน้ำใจกาชาดจังหวัดชลบุรี รับบริจาคสิ่งของและเงินสนับสนุนกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาดจังหวัดชลบุรีประจำปี 2568 จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจกาชาดประจำปี 2568 ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อรับบริจาคเงินและสิ่งของจากภาครัฐ เอกชนและประชาชนนำไปใช้ในการออกร้านมัจฉากาชาดภายในงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีวันที่ 11-19 เมษายน 2568 รายได้จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงและเยาวชนขาดแคลนทุนทรัพย์โดยใช้แนวคิดขาดทุนคือกำไรจำหน่ายสลากกาชาดราคา 20 บาทลุ้นรับของรางวัลมูลค่าสูงกว่าราคาสลากพร้อมสลากพิเศษ 100-300 บาทลุ้นรางวัลใหญ่นะคะอย่างเช่นรถจักรยานยนต์ตู้เย็นโทรทัศน์โดยผู้สนใจสามารถร่วมบริจาคผ่านบัญชีธกส.เลขที่ 01053257223 5 ชื่อบัญชีเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ นายกานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมกันทำแนวกันไฟป่าณสวนส้มโอประเทืองทิพย์บริเวณช่องเขาแหลมเขาตะแบกตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อป้องกันไฟป่าในช่วงฤดูแล้งและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างซ้ำซาก นอกจากนี้ยังเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 2 ซึ่งทรงมีบทบาทสำคัญด้านการปกครอง เศรษฐกิจศาสนาและวรรณกรรม เช่นการออกกฎหมายควบคุมฝิ่น การกำหนดธงชาติไทยฉบับแรก และการส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลีโดยกิจกรรมครั้งนี้สะท้อนถึงพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมจิตอาสาเพื่อสังคม โดยประชาชนและหน่วยงานต่างๆได้ร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาพื้นที่ให้มีความปลอดภัยและลดปัญหาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดนครนายก นายสุนทรมูเนาวาระนายอำเภอตาพระยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าประจำปี 2568 ที่โรงเรียนทับราชวิทยาตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยมีการร่วมมือจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรีและหน่วยงานต่างๆรวมทั้งอุทยานแห่งชาติตาพระยาเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเกษตรกรงดการจุดไฟเผาป่าและไร่นาซึ่งก่อให้เกิดไฟป่าและหมอกควันพิษโดยเฉพาะฝุ่นละออง PM 2.5 โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายของไฟป่าและหมอกควันพิษ รวมถึงการจัดการปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างยั่งยืน ภายในงานมีเทศกาลความรู้เกี่ยวกับผลกระทบจากไฟป่า การใช้เครื่องมือดับไฟป่า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรม ชิงเก็บลดการเผาและขบวนรถยนต์คาราวานที่รณรงค์ให้ประชาชนและหน่วยงานมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยควันพิษจากไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างจิตสำนึก และความร่วมมือในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนค่ะ